ตะไคร้นะครับเป็นผักที่เราต้องใช้ประกอบอาหาร คนไม่มีพื้นที่จะปลูกก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ ทานไม่หมดเราก็สามารถนำตะไคร้นะครับมาปลูกในล้อยางหรือว่าในกระถางต่างๆนะครับสำหรับวิธีทำนะครับผสมดินก่อนนะครับแกลบหมัก1ส่วนปุ๋ยคอกหมัก1ส่วนแกลบดำ1ส่วนหน้าดินนะครับ1ส่วนทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราก็นำล้อยางนะครับทำการวางทับนำใบไม้นะครับทำการรองก้นกระถางนะครับ เพื่อเป็นปุ๋ยให้กับตะไคร้นะครับ ก็นำดินลงมาใส่นะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรให้แน่นนะครับตะไคร้นะครับเป็นพืชที่มีการแตกกอนะครับควรที่จะปักให้ห่างนิดนึงทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับ 1-2 อาทิตย์เราก็จะทำการแตกยอดใหม่ขึ้นมา ตัวอย่างที่ปลูกตะไคร้ในล้อยางนะครับ เป็นระยะเวลา 1 เดือนครับก็สามารถแบ่งไปกินได้แล้วครับ การปลูกตะไคร้ในยางรถยนต์ด้วยวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกตะไคร้ในล้อยางรถยนต์ครับ เนื่องจากตะไคร้นะครับเป็นผักที่เราต้องใช้ในการประกอบอาหาร หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันครับคุณสมบัติของตะไคร้นี้ก็ช่วยดับกลิ่นคาวนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนในเมืองหรือว่าคนไม่มีพื้นที่จะปลูกนะครับ ก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ หลังจากที่ซื้อมาแล้วทานไม่หมดเราก็สามารถนำตะไคร้นะครับที่เราซื้อมานะครับ มาปลูกในล้อยางหรือว่าในกระถางต่างๆนะครับ เพื่อใช้เป็นการลดต้นทุนหรือว่าลดค่าใช้จ่ายในการซื้อต่อไปครับ ข้อดีในการปลูกตะไคร้ในล้อยางนะครับ ก็คือ1นะครับการดูแลรักษาการให้ปุ๋ยให้น้ำก็จะง่ายนะครับ และอีกอย่างก็คือการปลูกในล้อยางเราจะทำการผสมดิน โดยมีปุ๋ยมีอะไรต่างๆนะครับ เวลาตะไคร้เขาติดแล้วก็สามารถดูดซึมธาตุอาหารที่มีอยู่ในล้อยางได้ แล้วก็เวลาให้ปุ๋ยนะครับจะไม่ ซึมไปที่อื่นนะครับจะอยู่ในเฉพาะล้อยาง จะทำให้ตะไคร้ของเรามีการเจริญเติบโตได้ดีครับ และอีกอย่างนะครับก็ใช้สำหรับประดับบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้วัสดุเหลือใช้อย่างเช่นยางรถยนต์นะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับหลักๆนะครับก็คือวัสดุปลูกนะครับ ประกอบไปด้วยหน้าดินนะครับ1ส่วน แกลบดำ1ส่วน ปุ๋ยคอกหมัก1ส่วน แกลบหมัก1ส่วน ใบไม้นะครับจะเป็นใบอะไรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นกระบะสำหรับผสมดินนะครับ พันตะไคร้นะครับที่เราจะนำมาปลูกนะครับ หรือตะไคร้ที่เราเหลือใช้จากการทำประกอบอาหารครับกรรไกรนะครับสำหรับตัดแต่งนะครับ จอบนะครับสำหรับผสมครับกระสอบเก่านะครับล้อยางรถยนต์ครับก็ตรงนี้จะเป็นฐานครับ สุดท้ายนะครับก็คือน้ำนะครับ สำหรับวัสดุปลูกนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าใครไม่มีแกบดำหรือว่าไม่มีแกบเก่านะครับ หลักๆนะครับก็คือดินแล้วก็ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ครับนำมาผสม เหตุที่เราใช้แกบดำแล้วก็แกบหมักนะครับ ก็เพื่อให้ดินของเราไม่แน่นจนเกินไป และทำให้ดินมีความร่วนซุยทำให้ตะไคร้ของเราแตกกอได้ดีและมีการเจริญเติบโต สำหรับการเลือกล้อยางรถยนต์นะครับเราจะใช้ขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการของเราหรือว่าเรามีขนาดขอบล้อยางเท่าไหร่เราก็สามารถนำมาทำนะครับโดยการที่เราใช้คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ปาดนะครับแล้วมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ครับตัวที่เราทำการปาดออกเราก็จะนำมาใช้สำหรับรองเป็นฐานนะครับ สำหรับการเลือกตะไคร้นะครับที่จะนำมาปลูกนะครับเรา ไม่ควรที่จะให้มันเหี่ยวจนเกินไปนะครับเพราะจะส่งผลต่อการติดรากหรือว่าการเจริญเติบโตของมันนะครับตัวตะไคร้ที่เราขุดออกจากกอนะครับสมมุติว่าถ้าเราเลือกได้เราควรเลือกต้นที่มันสมบูรณ์หรือว่าต้นที่มันมีความอวบสำหรับรากนะครับรากจะ นำมาหรือไม่นำมาก็ได้นะครับ สำหรับวิธีทำนะครับขั้นตอนแรกเราทำการผสมดินก่อนนะครับโดยเทส่วนผสมทุกอย่างลงในกระบะนะครับ จากนั้นนะครับทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราทำการผสมเสร็จนะครับเราก็นำใส่ถังนะครับเพื่อที่จะไปในพื้นที่ที่เราต้องการจะปลูกนะครับ หลังจากที่เราทำการผสมดินแล้วนะครับเราก็มาเลือกสถานที่ปลูกนะครับ สมมุติว่าเราเลือกที่จะปลูกบริเวณนี้นะครับไปนะครับเราก็ทำการเตรียมกระถางของเรานะครับ ใช้สำหรับปลูก สำหรับกระสอบตัวนี้นะครับใช้สำหรับ เพื่อที่จะไม่ให้ดินที่เราผสมหรือว่าปุ๋ยที่เราผสมซึมลงไปหาดินที่เป็นพื้นนะครับ หลังจากที่วางกระสอบนะครับเราก็นำล้อยางนะครับมาทำการวางทับในลักษณะนี้ครับต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการนำใบไม้นะครับจะเป็นใบอะไรก็ได้นะครับทำการรองก้นกระถางนะครับ สาเหตุที่เรานำใบไม้นะครับมารองก้นกระถางก็เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชของเราหรือว่าตะไคร้นะครับใส่ให้ทั่วก้นเลยนะครับทั่วก้นกระถางหลังจากที่เรานำเศษใบไม้รองก้นกระถางเสร็จต่อไปเราก็นำดินลงมาใส่นะครับ จากนั้นนะครับทำการเกลี่ยดินครับให้ทั่วกระถางครับ ไม่ต้องไปกดอะไรให้แน่นนะครับก็ให้ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเตรียมแปลงปลูกเสร็จนะครับ ต่อมานะครับเราก็ทำการเตรียมพันธุ์ตะไคร้นะครับสมมุติว่าเราซื้อมาจากตลาดนะครับจะเป็นในลักษณะนี้แต่ถ้าเราขุดจากกอของมันเราทำการตัดรากทิ้งเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอารากตรงนี้เพราะว่าเราต้องการรากที่จะงอกมาใหม่นะครับแกะกาบออกให้เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับทำการตัด ใบทิ้งครับไม่ต้องเหลือใบไว้นะครับตัดขึ้นมาประมาณ 4-5 นิ้วครับประมาณนี้ครับแล้วก็ยอดของเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่หลังจากที่เราทำการแต่งตะไคร้เสร็จนะครับต่อไปเราจะนำตะไคร้มาปลูกนะครับระยะห่างของแต่ละต้นนะครับก็แล้วแต่เรานะครับตะไคร้นะครับเป็นพืชที่มีการแตกกอนะครับเราควรที่จะปักให้ห่างนิดนึงครับการเสียบลงครับก็ประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ สาเหตุที่เราเว้นระยะนะครับเนื่องจากตะไคร้นะครับเป็นพืชที่แตกกอนะครับจะทำให้ตะไคร้ไม่ถี่จนเกินไปหรือว่าเวลาตะไคร้โตขึ้นมามันจะไม่แน่นจนเกินไปครับจากนั้นนะครับทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ขั้นตอนการดูแลรักษานะครับเราควรรดน้ำนะครับวันละ2 ครั้งเช้าแล้วก็เย็นการให้ปุ๋ยนะครับเนื่องจากดินที่เราผสมเราทำการผสมปุ๋ยให้เรียบร้อยแล้วนะครับการให้ปุ๋ยนะครับเราควรที่จะให้เป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว2 เดือนหรือว่าหลังจากที่ตะไคร้มันเริ่มแตกกอแล้วครับ ประมาณ 1-2 อาทิตย์เราก็จะทำการแตกยอดใหม่ขึ้นมารากเขาก็แตกออกอยู่ข้างล่างครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับประมาณ2 เดือนครับเราก็สามารถนำตะไคร้ที่เราปลูกมารับประทานได้เลยนะครับ สำหรับการปลูกตะไคร้ในยางรถยนต์นี้ครับอายุของตะไคร้ก็อยู่ได้นานครับอยู่ได้เป็นปีหรือว่า2 ปีนะครับอยู่ที่เราบำรุงรักษาตะไคร้เราก็มีกินอยู่ตลอดนะครับ สำหรับนี้นะครับก็คือตัวอย่างนะครับที่ปลูกตะไคร้ในล้อยางนะครับเราปลูกอยู่ที่ค่ายนะครับค่ายทหารจะสังเกตว่า1ต้นที่เราปลูกนะครับมันจะแตกกอในลักษณะนี้ครับตัวนี้ปลูกเป็นระยะเวลา1 เดือนครับก็จะได้ประมาณนี้ก็สามารถแบ่งไปกินได้แล้วครับ อายุของตะไคร้นะครับจนกว่าที่เขาจะเต็มล้อยางครับเราจะเริ่มปลูกใหม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการปลูกตะไคร้ ในล้อยางรถยนต์ครับเป็นวิธีการปลูกที่ง่ายนะครับเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่มาทำให้เกิดประโยชน์นะครับและอีกอย่างนะครับตะไคร้เป็นพืชที่เราใช้ประกอบอาหารอยู่เป็นประจำนะครับฉะนั้นเราควรที่จะมีไว้ติดบ้านไว้นะครับใช้สำหรับประดับบ้านก็ได้นะครับการดูแลรักษาตะไคร้ก็ไม่ได้ยากเลยครับแค่ให้ปุ๋ยคอกถ้าใครมีฮอร์โมนนะครับเราก็นำฮอร์โมนต่างๆนะครับมาทำการราดรดเพื่อที่จะให้เรามีตะไคร้มีกินอยู่ตลอดนะครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่สำหรับผู้ที่มีพื้นที่ที่จะปลูกนะครับหรือว่ามีพื้นที่จำกัดคนเมืองนะครับไม่มีที่ปลูกนะครับการปลูกตะไคร้ด้วยวิธีนี้นะครับจะช่วยให้เราลดต้นทุนหรือว่าลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้นะครับการปลูกตะไคร้ในยางรถยนต์ด้วยวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ